ฐานข้อมูล Science Direct เราเข้าไปจากหน้าเว็บสำนักวิทยาบริการนะคะ ไปที่ฐานข้อมูลออนไลน์นะคะ เราจะพบกับชื่อฐาน Science Direct นะคะ คลิกเข้าไปเลยค่ะ สำหรับฐานข้อมูลนี้นะคะมีช่องการสืบค้นหลายช่องด้วยกันนะคะ มีทั้ง Keyword Author Name Journal Volume Issue ต่างๆนะคะ ก็มี Advanced Search ด้วยนะคะ เราก็ใส่คำค้นลงไปในช่อง Keyword นะคะ ที่เราต้องการจากนั้นคลิก Search เลยค่ะ อ่าก็จะปรากฏหน้าแสดงรายการผลลัพธ์ที่แมทช์กันกับคำที่เราใส่ไปนะคะ มีจำนวน Result เยอะมากเลยนะคะ เป็นแสนกว่ารายการเลย จากนั้นนะคะ ข้างล่างนะคะ Set Search Alert อันนี้สามารถตั้งค่าการแจ้งเตือนได้ด้วยนะคะ แต่ว่าเราจะต้องทำการลงทะเบียนในส่วนของ Science Direct ก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ Refine by นะคะ การจำกัดการสืบค้น เราสามารถเลือกปีที่เราต้องการได้นะคะ ปีคศ จะเลือกได้มากกว่าหนึ่งนะคะ Article Type ประเภทของทรัพยากรที่เราต้องการนั่นเองนะคะ Research Article นะคะ เราก็เลือกไปนะคะ Publication Title นะคะ Subject Area Access Type นะคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ตามความต้องการของเราเลยนะคะ มาดูในส่วนของการจัดเรียงผลลัพธ์นะคะ ตอนนี้นะคะเป็นลักษณะการจัดเรียงผลลัพธ์ by relevance หรือความเกี่ยวข้องนะคะ ถ้าเกิดเลือกเป็น date นะคะ ก็จะมีการ เป็นฉบับล่าสุดขึ้นมาก่อนนะคะ เราสามารถเลื่อนดูที่ abstract อ่านบทคัดย่อของข้อความหรือว่าบทความนั้นก่อน ที่เราจะคลิกเข้าไปในบทความนั้นได้นะคะ ถ้าตรงกับความต้องการแล้วคลิกเข้าเลยค่ะ จะปรากฏรายละเอียดต่างๆนะคะ รวมถึงมี outline นะคะ เป็นทางลัดที่จะนำไปสู่หัวข้อต่างๆได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะ จากในบทความ หัวข้อต่างๆนะคะ คลิกได้จาก outline เลยค่ะ เป็น สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากๆเลยนะคะ ถ้าเราต้องการจะดาวน์โหลด คลิกที่ View พี ดี เอฟ นะคะ จากนั้นก็จะปรากฏ จำนวนหน้าต่างๆขึ้นมานะคะ แล้วก็คลิกที่มุมบนขวาดาวน์โหลดนะคะ คลิก Save นะคะ ง่ายๆเลยใช่ไหมคะ สำหรับการดาวน์โหลดบทความจาก Science Direct ค่ะ